อืม โอ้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  โอ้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  ดูแผนที่แป๊บ เหมือนจะหลงทางนิดนึง ดูแผนที่ก่อนนะ อ๋อ โอเค ขับไปเรื่อยๆ จะเป็นอะไรวะ เฮ้ยมันเป็นหาดนะทุกคน ถ้าขับไปเรื่อยๆ ไกลไหมวะ เป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นหาด อ่ะ ข้างหน้าเป็นหาดทุกคน เดี๋ยวไปดูก่อน เป็นหาดแคมน้ำนะ โอ้ย เที่ยงแล้วนะโอ้ย ทางไปหาดแคมน้ำ โอ้แบบ น้ำใสมากขวามือ แต่ไม่ค่อยใสเท่าไหร่ ตะไคร่น้ำอย่างเยอะ แต่ก็ใสอยู่ <laughs> จำชื่อหาดไม่ได้แล้วอ่ะ มันลงยังไงวะ โอ้ เว้ยชาวบ้านหาปลาหาหอยอะทุกคน โอ้ แป๊บนึงนะหาทางลงก่อน เขาเรียกว่าหาดคำหรือหาดอะไรสักอย่าง อย่าบอกนะว่าทางนี้ นะ ใช่ไหม ไหมใช่ไหม อันนี้ก็คือยังไม่ใช่ร้านอาหารนะ แต่ว่า เห็นใน Google Map หรือเราจะลงไปโอ้ดูถนนนะ หรือจะไปดีวะ ก็ไม่เสียหลาย ได้อยู่ โอ้โอ้ เบรกหน้าก็ไม่ค่อยดีนะทุกคน แทบจะเอาเท้าเบรกแล้วนะ โอ้โหโอ้โอ้ โอ้ยเออเออ โอ้ย ทำไมมันฝุ่นจังเลยอะ จอดรถไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ไอ้ส่วนที่ว่าไอ้ร้านอาหารอาจจะอยู่ตรงนู้นนะ อ๋อ อันนี้คือชาวบ้านเขาหาของป่าหาปลาหาอะไรทุกคนอยู่ไกลนิดนึงนะ อยากลงไปจังเลย แต่ว่าทางลงอ่ะมันฝุ่นมากไง กลัวแบบว่ารถเกียร์ออโต้มันไปไม่ได้อ่ะ ฝุ่นแบบจมมิดเลยนะ ก็ตายอยากไปดูชาวบ้านเขาหาปลา เขาหว่านแหในแม่น้ำแบบนี้เลยอ่ะ น่าสนใจอยู่นะเนี่ย ไม่เป็นไร ไปหาอะไรกินก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห <laughs> รถเราเหมือนไม่ไหวยังไงไม่รู้ <laughs> อ้าย อู้ เลี้ยวขวา มันน่าจะยังเปิดอยู่นะ เป็นเมืองทางผ่านที่จะไปแขวงพงสาลีนะคะ จากแขวงอุดมไซไปพงสาลี คนเขาไม่ค่อยแวะเที่ยวเท่าไหร่ มันจะเป็นแค่ทางผ่านน่ะ แต่ที่จริงเมืองเนี้ยมันมีเสน่ห์ทุกคน เป็นเมืองเล็กๆ มีเสน่ห์ยังไง เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะว่าแกตาจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง เที่ยวแบบไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรนะ ไปแบบมั่วๆ นี่ไงนี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว ทางเข้า นี่ไง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อะไรดิ ตูบหาดหลักดอน อ๋อ ตูบหาดหลักดอนนะ ไม่รู้อ่านถูกไหม โอ้ย ดูทางดิ อุ้ยตายแล้ว ชันมาก โอ้ จอดรถที่ไหนวะ เรื่องกินเรื่องใหญ่ โอ้ สบายดี อุ้ยคักแท้ ป๊าด อุ้ย เขาสั่งเมนูอยู่นี่เลยบาย อ๋อ อยู่นี่เลยเนาะ ถอดหมวกกันน็อกก่อน เดี๋ยว สั่งเมนู มีเมนูอาหารบ่
โดย
อ๋อ คนหลายบ่อยู่หลุม
ไม่หลาย
มีหลาย ผู้บ่าวหลายอยู่บ่
ธรรมดา
<laughs> ก็ธรรมดาเนาะ มีน้ำปั่นมีอย่างบ่
บ่มีบ่ได้ขาย
บ่ได้ขาย เอ้ยเอาตำหมี่ไวๆบ่ใส่กระเทียม
โดย
อันหนึ่งแล้วก็เอาอย่างนี้ว่า เอาเบียร์ลาว เอาเบียร์ลาวเป็นแก้ว แก้วน้อยมีบ่เบียร์ลาว
มีแต่แก้วใหญ่
มีแต่แก้วใหญ่โอ้แก้วใหญ่กินบ่เบิดอีกแล้ว <laughs>
เอาเบียร์
เอาเบียร์ป๋องหนึ่ง
โดย
ไล่เงินอยู่นี่เลยบ่หรือว่าเนี่ยได
กินแล้วค่อยไหลก็ได้
กินแล้วค่อยไล่ก็ได้เออไล่ตอนนี้เลยเอ้ยสิลืม <laughs> ไล่เลยก็ได้
เบียร์ปองไงแต่ปองยาวปองสั้นมันหมดเลย
ปองยาวอ่ะปองยาวก็ได้
โดย
เอาแบบเย็นๆเจี๊ยบๆ เดี๋ยวคิดตังค์ก่อน พอบ่เนาะเงินเนี่ย
พอดี75,000
75,000 กีบ อ๋อ อยู่นี่บ่ค่อยมีสัญญาณเน็ตเลยวะ
อันนี้ รหัสไวไฟนี่เสีย
เออจะโอนไม่ได้เพราะว่าไม่มีสัญญาณเน็ตนะ รหัส Wi-Fi เดี๋ยวมีเงินสดอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เงินสดอยู่ไหนวะเนี่ย ที่นี่แบบไม่ค่อยมีสัญญาณ Wi-Fi เอ้ยไม่ค่อยมีสัญญาณเน็ต 70,000อยู่ใส่อีกแล้วเนาะเงินแบบนี้ มาเที่ยวแบบ ลำบากนิดนึงนะ เงินอยู่ตรงนี้ ความหมายคือแก้วตาอยากสำรองเงินสดไว้ไง 70,000 ร้อนมาก มีเช้าเอ้าไปไหนละ เปิดทุกมื้อบ่ เปิดทุกมื้อเนาะ
เปิด เปิด
อ๋อ โอเค
ใจ รู้ไหม
มา ไป
จะมี
มันโอเคอะทุกคนที่แรกแก้วตาคิดว่าแบบ เฮ้ยไม่ค่อยน่าเที่ยวเท่าไหร่ ดูนะข้างล่างเนี่ยแบบ เป็นตูบเล็กๆนะ เขาก็จะเปิดเพลง หมอลำนะจ๊ะมีกี่ตูบวะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 25เกือบ25ตูบนะทุกคน โอ้โห เขาเปิดเพลงลาวนะได้บรรยากาศมากเลย แคมน้ำนะทุกคน ไม่ได้แย่ทุกคนดูนะ เนี่ยจะนั่งมุมนี้ก็ได้เนี่ย ดูชาวบ้านหาปลานะ โอ้โห อันนี้คือต้นไคร้นะ ต้นไคร้ กระตาเคยไปนอนที่ ริมน้ำเซบังเหียนอยู่ที่ชายแดนลาวเวียดนามนะก็เอาต้นไคร้นี่แหละมาปูนอน feel แบบ feel ป่ามาก เพลงลาวไม่น่าจะติดลิขสิทธิ์นะ เฮ้ยได้อะทุกคนอันนี้คือทางขึ้นห้องน้ำเหรอเนี่ย โอ้ยถ้าเมาแล้วขึ้นไงวะ อ๋อขึ้นทางนี้ <laughs> ขึ้นทางนี้ อ๋อแต่ว่าเขามีห้องน้ำตรงนู้นให้อยู่นะ เฮ้ย ได้อะทุกคน เนี่ย ได้นะ มีแบบ ไอ้ ก่อไฟด้วยนะ เนี่ย ประมาณว่าหาปลาได้ก็คือมาทำกินตรงนี้ได้เหรอ เฮ้ยได้อะทุกคน อ๋อ อุ้ย เนี่ย โอ้สุดยอดเลยอะ เราต้องไปหาตูบผู้บ่าว ต้องมีผู้บ่าวหลายๆ สบายดี โอ้โหม่วนแท้ กัดอยู่บ่นี่
กินเบียร์เด้อ
เอาเลยกัดอยู่บ่นี่
กัด
บ่กัดเนาะ
กัด
<laughs> ยานกัด
ไอ้เด็กกี้เขากล้องไอ้
<laughs> มาโดนแล้วบ่
แม่น
โอ้
เด็กยกมาส่ง
ป๊าด
สองเพียวสองเรื่องแล้ว
สองเรื่องแล้วเนาะสู้ชีวิตเนาะมือเจ้าเนาะว่ากินกันจะสี่คน
กินเบียร์นำกันวะ
อ๋อเอาเลยเอาเลยอันนี้กินแบบพอซิมซื่อๆกินเมากว่านี้บ่ได้ ป๊าด อันคนเล่าเพิ่นกินเบียร์เก่งๆเลย <laughs> สุดยอดได้หรือเฮานี่บ่สู้เลย ไป โอ้นี่ผู้บ่าวทุกคน เรากินพอหอมปากหอมคอนะเพราะว่า กระตาต้องขับรถต้องทำงานต้องนู่นนี่นั่นนะ มันกลายเป็นธรรมเนียมวัฒนธรรมไปแล้วเวลาเรามาเที่ยวเราต้องดื่มนะ ดูซุ้มนะแต่กระตาจะไม่ลงน้ำเพราะว่า ใส่รองเท้าผ้าใบมา แต่ละซุ้มเขามีปลั๊กไฟให้ด้วยนะ เผื่อแบบว่า ชาร์จแบตอ้าวเอ๊ะเราคิดว่าเป็นห้องน้ำ <laughs> แสดงว่าห้องน้ำต้องเดินขึ้นไปไกลเลยนะ หรือว่าใครสะดวกก็ห้องน้ำตามธรรมชาติ โอ้นี่มาเป็นแบบแคมปิ้งครอบครัวเลย โอ้โห เฮ้ยหนุ่มสาวมาเยอะอยู่นะเนี่ย เฮ้ยได้เหรอทุกคน เฮ้ยแบบ มีชาวบ้าน เขาหาปลาเล่นน้ำ ดูนะ ดูเขากำลังแบบทำกับข้าวแคมปิ้งอ่ะทุกคน โอ้ ไม่ใช่แค่วัยรุ่นนะหลายกลุ่มอายุนะที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ยก่อไฟแล้วอ่ะ เฮ้ย เด็กอาบน้ำถ่ายไม่ได้นะติดเลท เฮ้ย โอเคเดี๋ยวแก้วตา ไปนั่งไกลๆดีกว่า <laughs> พนักงานมาเสิร์ฟหนีไวๆคงจะบ่นอ่ะทำไมมันไปนั่งไกลจังเลยวะสั่งแค่อย่างเดียวนะ เนี่ย จุดที่แก้วตาขี่มอเตอร์ไซค์ลงไปเมื่อสักครู่ก็คืออยู่ตรงนั้นนะ โอเค เอาตรงนี้แหละ ฟิลมันได้ทุกคน เฮ้ยนั่ง เนี่ยหรือว่าจะไปนั่งตรงนู้นก็ได้แต่ว่าไม่มีหลังคา อ๋อ ได้ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าใบค้อนะทุกคน ใบค้อนะ มุงหลังคาเนี่ย ส่วนที่อยู่ในน้ำก็คือใบไคร้นะ ที่แก้วตาชี้ให้ดูอะแต่นี่ใบค้อ ปลั๊กไฟ มาทุกคน ได้เวลานะ อันที่จริงพนักงานมาส่งตั้งนานแล้วแหละ มัวแต่เซลฟี่ถ่ายรูปอยู่ อาหารข้างทางนะคะ ฟิล บรรยากาศร้อยล้าน ที่นี่ไม่ใช่แค่วัยรุ่นมาเที่ยวทุกคน เข้ามากันเป็นครอบครัวเลยนะ มีตูบมีซุ้มประมาณเกือบ30ตูบนะทุกคน ก็ตามมาวันธรรมดานะ แต่ว่าถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะเยอะ ตำหมี่ไวๆ ก็แต่ไม่รู้ว่า ราคาเท่าไหร่นะ แต่ว่ารวมกับเบยลาวประมาณ 70,000 กีบ เดี๋ยวลองคำนวณเป็นเงินไทยดูนะ 70,000 กีบมันเท่าไหร่ 70,000 กีบ ประมาณ110 บาทนะ ก็ได้อะทุกคน110 บาท คิดซะว่าซื้อความสุข110 บาท อร่อยนะเนี่ย ที่แรกอะ แก้วตาว่าจะซื้อป่องเล็กทุกคน แต่ว่าป่องเล็กมันหมด คืออันที่จริงอะกะว่าอยากกินแค่แบบ คอนเทนต์ป่องเล็กๆเฉยๆนะ อันนี้ก็คือป่องใหญ่ โอ้โห จะหมดไหมเนี่ย <laughs> บ่ฮ้อนบ่ เป็นชนเผ่าชาวขมุนะ ก็ตาฟังออกแค่ไม่กี่คำ มาแคมปิ้งกันเป็นครอบครัวเลย เด็กเล็กเด็กน้อย เขาก็กำลังก่อไฟทำอาหารค่ะทุกคน ที่นี่ให้ก่อไฟด้วยนะ เนี่ย อันนี้ที่เห็นถุงสีฟ้าสีเหลืองก็คือถุงขยะนะคะทุกคน คือเขาโอเคนะ คือว่าใส่ใจรายละเอียดนะ เนี่ยทิ้งขยะ ก็คือมีถุงถังขยะให้ โอ้โห ถ้าใครจะไปพงสาลีนะแก้วตาแนะนำให้แวะ พักเหนื่อยนะคะ แวะจิบเบียร์เย็น ไม่แน่แก้วตากินเสร็จอาจจะลงไปเล่นน้ำนะทุกคน เนี่ย แก้วตาอยู่ซุ้มสุดท้ายเลย บรรยากาศซุ้มนะ นี่ ไม่ต้อง perfect หรอก เท่านี้ก็หรูหราแล้วเนี่ย ดูหลังคานะ น่าจะเป็นใบค้อนะ ใบค้อ ตูบหาดหลัก เบอร์20เบอร์ซาว เนี่ย ดูนะ เด็กน้อยเขาเล่นน้ำอ่ะ น้ำเย็นมาก เดี๋ยวแก้วตาจะเก็บของกลับแล้วทุกคน เก็บของกลับแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 3แล้ว อิ่มแล้วนะ แต่ว่า อิ่มแล้วนะ แต่ว่ากินเบียร์ไม่หมด เพราะว่า มันไม่เย็นแล้ว ได้ทุกคนดูวิวข้างหลังนะ เป็นภูเขาแบบอย่างสวยเลย แดดด้วย <laughs> แดดด้วย เดี๋ยวเก็บของก่อน สัมภาระค่อนข้างที่จะเยอะ เดี๋ยวใส่รองเท้าแตะดีกว่า โอเคทุกคน เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยนะ ปิดหน้าปิดตา <laughs> มันแดดมันร้อนอ่ะ กินไม่หมด ยังเหลือนะ เอากระดาษทิชชู่ปิดฝามันไว้นะ คือแก้วตาจะกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะทุกคน เพราะว่ากางเกงแก้วตาเปียกนะ ตูดเปียกหมดแล้วลงเล่นน้ำ โอ้ยลื่น แบบโอ้ม่วนมากเลย เขามองเรามากเลยนะ เป็นคนแปลกหน้า มีแบบร้องเพลงดนตรีสดด้วย เนี่ย มีการแบบ ร้องคาราโอเกะแบบสดๆด้วยนะ ก็โอเคอะทุกคน ได้นะ สะอาดนะทุกคน ไม่ได้แย่นะ ได้อยู่ โอ้เบิร์ดจากลังแล้วนี่ ไปดิ
กลับแล้ววะ
<laughs> กลับแล้ว กลับแล้วป้า <laughs> เอาเลยอ้ายขอบใจ โอ้พี่เขาแบบสู้ชีวิตมากเลยนะ บอกว่าหมดไป2ลังแล้ว โอ้หน้าแดงหมดเลยแต่ละคน แก้วตาก็จะเดินไปเอารถนะ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยทุกคน ดูนะ มาเที่ยวแบบไม่มีใครรู้จักเราและเราก็ไม่รู้จักใคร บางที มันสบายใจนะ หนักกระเป๋า ขนาดว่าแก้วตาเอาของแล้วก็เสื้อผ้ามาแค่นิดเดียว เพราะว่าที่เหลือแก้วตาเอาไว้ ที่พักที่เมืองไซนะ ถือมาแค่นิดเดียวเองนะเนี่ย โอ้เขาแบบ น่าจะหาหอยอะทุกคนไกลๆนู่นน่ะ โอ้ จุกท้อง เดินขึ้นมาแล้ว ติดถนนใหญ่ อ๋อ ข้างบนก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยนะ ถ้าใครไม่อยากไปกินข้างล่าง ตรงนี้ก็สามารถนั่งชมวิวได้นะทุกคน เนี่ย ก็จะมีห้องน้ำ ติดถนนใหญ่เลย ไปได้ เบียร์เรากินไม่หมดนะ ตาก็จะเอา จะไว้ตรงนี้ เผื่อรู้สึกเหงาๆ จะได้กินต่อ เป็นเบียร์ร้อน ไม่รู้ว่าน้ำมันเนี่ยมันเชื่อใจได้ไหม ไว้เหลือแค่2 ขีดเอง ต่อไปค่อยเติม ซื้อหมดกัน โอเคทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะว่าแก้วตาจะไปที่ไหนนะ สำหรับ EP นี้ก็ แวะข้างทางเฉยๆนะไปละบ๊ายบาย